มีความเครียดมากจนไม่มีสมาธิในการสวดมนต์เลยนะคะหลวงตา
ต้องหนีฮะหนีในคลื่นที่เครียดมันเครียดเพราะเหตุไร โดนผัวโดนลูกโดนเมียโดนอะไรหรือเปล่าโดนสังคมหรือเป็นหนี้อะไร
ครับ
รีบหนีมาซะ ชาติหน้าเราก็ใช้เขาก็แล้วกัน
อืม
หรือไม่มาศึกษาให้มัน พอรู้แล้วเนี่ยอาจจะมีแนวทางอยู่
ครับ
ขอเทวดาหรือพรหมที่รู้จักกัน ที่ขอบารมีหลวงปู่ ขอทรัพย์ขออะไรไปใช้หนี้อะไรได้นะทุก
อืมครับ เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเห็นข่าวก็คือทุกวันเลยจะมีคนที่เหมือนฆ่าตัวตายเพราะว่ามีความเครียดเศรษฐกิจเรื่องเงินทองเนี่ยครับก็ฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ถูก มันไม่ได้เป็นประเทศไทยประเทศเดียวนะเรายังดีที่สุดในแถวเนี้ย โลกเนี่ยเห็นไหมบางประเทศเนี่ยนะวุ่นวายอยู่ทุกวันเนี่ยโลกกำลังเปลี่ยนนะทุก
กำลังจะเปลี่ยนแปลงนะ
เปลี่ยนนะ เมื่อก่อนอเมริกาเนี่ยศรีวิไลตอนนี้ลองเข้าไป ลำบาก
อืมก็มีทั้งคนจนคน
เข้าไปกูก็อยากกลับแล้วล่ะ
ครับ
ไม่ไม่จะเข้าไปเพราะเข้าไปรู้แล้วโอ้กูกลับนี่ดีกว่ายุโรปก็ไม่ได้ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เมืองไทยเนี่ยน่าอยู่ที่สุด
น่าอยู่ที่สุด
ใช่ เมืองไทยอุดมสมบูรณ์นะทุก
ปลูกอะไรก็ได้ ครับ
เนี่ย แล้วเรื่องกินเนี่ยไม่ต้องไปห่วงหรอกบางประเทศเนี่ยหากินยากนะ มันจะกินอย่างประเทศไทยได้ที่ไหนอะ ประเทศไทยถ้า ไม่ขี้เกียจนะมันก็มีกินอยู่แล้วยกเว้นขี้เกียจอะ <laughs> ขี้มันน่าเกลียดอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เขาก็เรียกว่าขี้เกียจไง
ขี้เกียจ
ขี้มันน่าเกลียดไง
ครับ
มันเหม็นนะ แต่ถ้าเป็นหมามันหอมนะฮะ พวกหมาพวกหมูนี่มันหอมแล้วไม่ใช่มันเหม็น มันคนละกลิ่นกับเรา
ครับ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงจากคนที่มีความขี้เกียจมาเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรได้นะครับ
ค่อยๆทำฮะ ค่อยๆทำเนี่ยค่อยๆสวดไปแล้วพอมันเพลินแล้วเนี่ยมันจะเริ่ม พอเริ่มสัมผัสพอเริ่มสัมผัสแล้วมันจะไม่ขี้เกียจ
ครับ
มันจะมีงานทำไง
มีงาน
ไหนๆจะสวดแล้วเออต้องแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรต้องแผ่นู่น แผ่ไปแผ่มาหลายวันหลายเดือน แผ่รอแผ่ตอนเจ้ากรรมนายเวรมันจะโผล่ลงมา ข้างล่างยังยังมีเลย รอให้มันขึ้นมาแล้วกูจะแผ่ แผ่ไปข้างล่างไม่ได้ไง
ครับ
มันขึ้นมาแน่นอนนะ <laughs> มันอยู่ไม่นานหรอกบางวิญญาณนะถึงเวลา ถึงบทมันก็มา เหมือนเราเนี่ย หมดบุญหมดกรรมเราก็ตาย หมดกรรมในโลกวิญญาณหมดทั้งบาปทั้งหมดเราก็เกิด ไม่มีอะไรเลย
อืม ครับ
นั้นเป็นของใคร เออน่าฝึกไหมเอาเอาเราว่าจริงๆเอาน่าฝึกไหม
อืม
โลกนี้เป็นของใครนะไม่ใช่ของใครเลย สมบัติพากันชม ไม่ว่าทุกข์ไม่ว่าสุขทั้งนั้นน่ะ
ครับ
นี่เห็นจริงๆเห็นจริงๆแล้วไม่มีใครไม่ฝึกหรอก
อืม
ตายแน่เกิดแน่ไง เสวยก็ไม่ได้นาน
ครับ
ทั่วชีวิตบางคนนะ รวยขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนมันอยู่ได้ยังไงล่ะ มันจะรวยทุกชาติเป็นไปไม่ได้ถ้ามันไม่รู้อ่ะถ้ามันรู้มันก็รวยทุกชาติแหละ
ครับ
อย่างเรานี่รวยทุกชาติอยู่แล้ว อย่างน้อยเราก็รวยบุญ <laughs> ถึงไม่รวยทรัพย์เราก็มีอ่ะเออมันไม่ถึงกับโอ้ไม่มีอะไรจะกินเนี่ยไม่ใช่
ไม่ขัดสนนะ
เรามีฮะ แต่เราไม่ถึงกับติดโอ้ ขนาดนั้นเรามีมากเราก็แจกนะ เราไม่เก็บไว้ถ้าเราเก็บไว้เนี่ย เป็นพิษอีกละเป็นภัยละ
ครับ
ต้องระวังนะโอ้ไปไหนโอ้ระวังทรัพย์กูจะหายอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมอันนี้เราไม่ต้องระวังจะไปไหนก็ไป อยากได้แล้วก็เอาไม่ใช่ของเราไง จบไหมชีวิตดีไหม
ครับ ไม่มีภาระโล่งเบาสบาย
ดี ไปไหนก็ได้กินไปสาขาไหนเขาก็ให้กินอย่างนั้นแหละ
ครับ อืม
แต่ต้องสวดมนต์ให้เขาอ่ะ
เรื่องของอายุยืนนะครับหลวงตามีคนเขาบอกว่าอย่างคนที่อายุยืนเนี่ยบางคนก็เป็นคนที่มีบุญมากเลยอายุยืนอีก อีกคนนึงก็บอกว่าคนอายุยืนก็คือเขามีกรรมเยอะก็เลยต้องอยู่ใช้กรรมเยอะ
เขามีกรรมดีเยอะนะ เขาไม่ค่อยฆ่าปานาจินากาเมมุสาสุรา กรรมดีเขาเยอะ เขาก็เลยตายยากบางคนโคตรโคตรตายยากตายเย็นนะ
อ๋อ
ร้อยกว่าปียังไม่ตายเลย
ครับ
อ่าผู้ที่จะเขาไม่เอานะตุ๊ เขาไม่ เขาจะรีบตายรีบเกิด
อืม
อายุเขาก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบหกสิบประมาณเนี้ย
อ๋อ
เขาต้องทิ้งพลังงานไว้ไง
ครับ
รีบเกิดรีบทำรีบตายรีบเกิด ก็ อธิบายมาต้นๆยังไง พระเจ้าปัญญาธิกะสร้างได้ดีมากนะ นะ
พอมีคลื่นให้เห็นหลากหลายนะครับ
โอ้โห ไปเลยรีบเกิดรีบทำรีบตายเลย พวกก็เพิ่มขึ้นโอ้ชาติหนึ่งเท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหม
การสร้างพระกับการซ่อมพระนะครับหลวงตา
ใครเขาบอกว่าการซ่อมพระอานิสงส์มากหลวงตาไม่จริงนะ การซ่อมพระอานิสงส์ของการซ่อมพระหรือสร้างพระ มันอยู่ที่พระเราซ่อมหรืออยู่ที่พระเราสร้างเนี่ยอยู่นานแค่ไหนแค่นี้ นี่คือความจริง
อ๋อ
หลวงตาสมัยไปโยหลวงปู่หลวงตาซ่อมพระในอยุธยาหลายองค์นะตุ
วัดแถวอยุธยา
ใช่
ครับ
วัดช้างน้อยที่ไปซ่อมนะนะ ท่านโหวข้างในน่ะเราไปซ่อมน่ะ ข้างในเราเห็นอะไรรู้เปล่าแต่เราไม่เอาเราเห็น
อ๋อ
ไอ้ไอ้ อันเนี้ยของกษัตริย์อะมงกุฎกษัตริย์แล้วเป็นทองมีเพชรด้วย
มงกุฎ ครับ โอ้โฮ
แต่เรายัดเข้าไปเกาะคืนแล้วก็ไปทำใหม่ตอนนี้ยังอยู่เลย
ครับ อืม
ซ่อมหลายองค์นะแถวอยุธยาสมัยก่อนเพราะหลวงตาไปบ่อยไง
ครับ
เสาร์อาทิตย์ไปกราบหลวงพ่อแล้วก็ไปสวดมนต์สักพักเราก็ไป
<chuckles>
ซ่อมพระกัน ตอนเย็นแล้วก็ไปสวดมนต์กัน
ครับ
ทุกวัน
อย่างการซ่อมพระการบูรณะเจดีย์บูรณะโบสถ์วิหารอย่างเงี้ยครับ
มันก็เหมือนกันน่ะ
อืม
จะจะซ่อมจะสร้างจะอะไรก็มันอยู่ที่สิ่งที่เราทำมันอยู่นานแค่ไหนแค่เอง
ครับ อ๋อ อ่า มีความเสียใจนะครับหลวงตา เพราะว่าเหมือนไปพูดไม่ดีกับคุณพ่อ และทีนี้ก็คิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้คุณพ่อเนี่ยเขาเสียชีวิต ก็เลยเหมือนมีความ ทุกข์ตัวเนี้ยติดในใจมานะครับ
มันไม่เห็นยากเลยโม โยโสโสท่านนะเขาเข้ามาท่านจะท่านไม่ไปไหนไม่อยู่แถวนี้แหละสามโลกธาตุนะ
อืม
ยกเว้นท่านไม่เกิด
ครับ
ถ้าไม่เกิดท่านก็ไม่เอาเรื่องเรา เพราะไม่เกิดแล้วไง
ครับ
เป็นปัจจุบันกรรมแล้ว
อืม เพราะมันเป็นอดีตที่มันทำไปแล้ว
สิ่งที่ติดในใจนะทำยังไงไม่ให้คิดนะ สุดยอดแล้ว เวลาคิดขึ้นมันมา
ครับ
ขึ้นมันสะสม ขึ้นมันสะสมแล้วมันจะชิน
ครับ
ใช่ไหม ให้ห่างไป
อืม
ห่างบ่อยๆคือสวดมนต์นี่ห่างบ่อยๆพอมันเบิ่นเบาเบิ่เริ่มสบายเริ่มนิ่งเริ่มอะไรเนี่ย มันไม่คิดแล้ว มีอย่างเดียวคือแผ่แล้ว
ครับ
ไม่คิดเรื่องไม่ดีแล้ว
ไม่คิด
เวลาสวดก็แผ่แล้ว
อืม
แผ่ให้ใครก็ได้ที่ ที่เราเคย ทรมานเคยอะไรเขาไว้ อธิษฐานนะท่านให้อธิษฐาน ตั้งสัจจะอธิษฐานสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่นจริงจังแล้วมั่นคงต่อหน้าเนี้ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ใครก็ตามที่เคยฆ่าเคยด่าเคยตีเคยทรมานเคยทำอะไรไม่ดีกับข้าพเจ้าในอดีตโน่น จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีอะไรประมาณเนี้ย ชาตินี้ขออโหสิกรรม
ครับ
ไม่ต่อกรรม
อืม
อโหสิกรรมต่อท่านเหล่านั้น ไม่เอากรรม ไม่เอาไม่ตามจองล้าง เข้าใจไหม
อันนี้คือสัจจะหนึ่งข้อที่เราสามารถอธิษฐานได้ทุกครั้งตอนสวดมนต์
ถูก เสร็จแล้วก็ตั้งสัจจะใหม่ก็เจ้าตั้งสัจจะอธิษฐาน
ครับ
บุญกุศลบุญบารมีที่เขาจะสร้างใน ปัจจุบันชาติเนี่ย ขอแผ่ไปตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดทุกลมหายใจเข้าออก
ครับ
บางทีทำอะไรมันลืม
ลืมว่าลืมแผ่
มันลืม
ครับ
สิ่งที่เราทำเนี่ยถ้าเราไม่ให้มันไม่ได้นะตุ๊
ไม่อนุญาตนะครับ
ไม่ได้เลยฮะ
อืม
ตอนที่ฝึกอยู่กับหลวงปู่หลวงพ่อท่านให้ดูนะ ลองดูเองนั้นมันไม่ไม่ไม่แผ่เลย เวลาเทวดาแถวนั้นมาน้อมเนี่ยมันไม่ไปนะทุก ไม่ไปไม่ให้
ครับ
เหมือนคนอมโลกอะ อมแต่โลกอยู่ ไม่ยอม ยิ้มให้ใครเลยประมาณเนี้ย แม้แต่ยิ้มยังหวงเลย
ครับ
ยิ้มให้เขามั่ง เห็นใคร พอจะ คุ้นๆก็ยิ้มให้เขาก่อนนะ
อืม
ก็นึกในใจเออ เป็นญาติกันหรือเปล่าในอดีตเคยมีหนี้สินกันไหม เอามือล้วงกระเป๋า
สองเท้าก้าวเข้ามา
เอาสตังค์มาถวายหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ถ้าได้อย่างที่คิดนะใช่
อืม
มันเป็นญาติเราแน่นอน
ก็วันนี้ได้ ได้สัจจะสองข้อนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะตั้งสัจจะอะไรนะครับ
ตั้งก็ได้ส่งอารมณ์ทุกวัน อารมณ์ดีทุกวัน
ทรงอารมณ์ให้ดีทุกวัน
อารมณ์ดีจะได้อารมณ์รวยไง
ครับ
โอ้ถ้าจะตั้งจริงๆต้องไปถามหลวงพี่หลวงพี่หมี ตั้งทีก็นั่นนะ เขาเขานั่งรถกันหมดแล้วเขาเขายังตั้งอยู่อธิษฐานยังไม่เสร็จนั่นนะ
ยังอธิษฐานไม่จบเลยครับ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
ครับ การอธิษฐานนี่มีความสำคัญยังไงกับการ
การอธิษฐานบารมีหนึ่งในสิบนะตุ
ปฏิบัตินะครับ ครับ
จุดเริ่มต้นและจุดจบนะอธิษฐานนั่นนะ เหมือน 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 คนใดคนหนึ่งเนี่ยตั้งสัจจะอธิษฐานเป็นหนอพุทธภูมินะ พอเริ่มอธิษฐานมันก็อธิษฐานทุกครั้งที่เขาทำบุญใช่ไหมล่ะ
ครับ
เอออธิษฐานทุกวันทุกครั้งที่ทำไม่รู้สวดมนต์ก็ได้อะไรก็ได้ เอามดขึ้นจากน้ำก็อธิษฐานเป็นพุทธะอย่างเดียวไม่ใช่ปีอย่างอื่นก็อธิษฐาน ลองคิดดูมันติดไหม อธิษฐานมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจนกว่ามันจะเต็ม
ครับ
เต็มการอธิษฐานคืออธิษฐาน สละร่างกาย สละตาสละหัวแล้วแต่
อืม
แล้วแต่ภพชาติที่เกิด มันไปทางโน้น
แล้วถ้าหากมีคนถามว่าอยากเข้าใจเรื่องพุทธภูมิอยากเข้าใจเรื่องโพธิสัตว์เนี่ยครับหลวงตา
ต้องไปก็ต้องไปเรียนกับโพธิสัตว์เรียนกับหลวงปู่ดิ
เรียนกับหลวงปู่
ใช่อยากจะเข้าใจพระอรหันต์ก็ไปเรียนกับพระอรหันต์นะ แต่จะรู้ว่าพระอรหันต์องค์ไหนไม่รู้แต่ถ้าโพธิสัตว์เรารู้ องค์ไหนที่ทำโน่นทำนี่ นั่นคือ ฟันธงก็คือโพธิสัตว์ เรียนกับหลวงปู่นี่ง่ายดี นึกถึงท่านบ่อยๆ หนูอยากเป็นพระเจ้าในอนาคตเออข้า ข้าสาธุกับเองด้วยมันทำบุญไปแล้วกัน <laughs> ท่านก็แนะนำมันมันทึกบุญตลอดทุกลมหายใจเข้าออก อารมณ์เสียก็เปลี่ยนมามาเป็นบุญ
ครับ
เพราะมันบันทึกได้ตอนมีชีวิต แล้วบุญตัวนี้มันจะจาก หยาบหยาบมันก็เป็นกลางๆเป็นละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆไง
เรียนกับหลวงปู่นี่เรียนแบบไหนไวที่สุดครับหลวงตา
ไวที่สุดเหรอ นึกถึงท่านบ่อยๆกำภาพบ่อยๆมองภาพท่านบ่อยๆที่มัน
ครับ
ช้าพอเราไปขึ้น ขึ้นตัดรอนขึ้นอารมณ์เสียขึ้นอะไรพวกเนี้ยเล่นโทรศัพท์มั่งคุยกันมั่งเนี่ยเนี่ยเจอตัวตัดรอน ถ้านึกถึงท่านบ่อยๆ บ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ จะกินก็นึกจะนอนก็นึกจะถ่ายก็นึกจะอาบน้ำก็นึกนึกตลอดสวดมนต์ก็นึกมองด้วยนึกด้วย นึกตลอด ในอนาคตมันจะมีความรู้สึก แล้วก็อธิษฐานเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างไปเพราะมันตัวท่านมันมี มีพรหมวิหารมีหลวงปู่แล้วก็มีจักรพรรดิด้วยไง มาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
อย่างนั้นแหละ พอพอรู้แล้วก็ มันก็จะเข้าใจแล้วว่า หลวงพ่ออยู่กับเราแล้ว
อืม
รู้ว่า
ครับ
เวลาเรานึกอะไรเห็นคนคนนี้ดูมัน ไม่ค่อยปกติ ขอบารมีหลวงพ่อท่านแผ่ให้หน่อยอะไรนะ
อืม
วิญญาณ รบกวนในเนี่ย
ครับ
ขอหลวงพ่อท่านปรับให้เข้าไปหน่อยนะ เข้าอาการดีขึ้นก็คือใช้ได้นะ
อ๋อ
ไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยหรือไม่เราไปไหนอ่ะคนก็จะถามคนก็จะเห็นเราคนก็จะบอกว่าเออมีมีพระมี พระดูแลอยู่แล้วก็เราเนี่ยเหมือนลิเกอะไรแบบ จิตเราเหมือนลิเก เหมือนลิเกคือทรงเครื่องอะไรประมาณนั้น แต่จะไปนั่งใกล้ใครเขานะเดี๋ยวก็บาดเอา นั่งไกลๆเขาหน่อย <laughs> เอาจริงๆเรื่องจริง
ครับ
โอ้หลวงตาพิสูจน์ทุกเรื่องนั่นแหละ ถ้าไม่พิสูจน์ไม่ได้คงไม่มาถึงจุดนี้แล้วล่ะ
อืม
มันต้องอธิษฐาน สิ่งที่เราทำเนี่ยอย่างเราติดหลวงปู่เนี่ยคือถ้าบ่อย
ครับ
หลวงปู่อยู่กับผมจริงหรือเปล่าเนี่ยผมต้องได้สิ่งนี้นี่นี่นี่ประมาณเนี้ย
อ๋อ
ถ้าได้แสดงว่าท่านอยู่
ครับ
ถ้าไม่ได้อะไรเลยแสดงว่าท่านไม่อยู่ ขอเลขก็ไม่ได้เนี่ยแสดงไม่อยู่ แต่หลวงตาขอไม่ได้แต่คนอื่นขอได้อยู่
แล้วแต่เรื่องของแต่ละคนนะ
ขอ ขอขอทรัพย์เพื่อเลี้ยงชีวิต
ครับ
ไม่ได้ขอเพื่อมาร่ำรวยอะไร คือหนูต้องมีชีวิตเพราะหนูมีชีวิตหนูต้องกินต้องใช้ต้องอะไร ชีวิตประจำวันนั่นน่ะ
ครับ
ก็ขอท่านสิ ไม่เห็นยากตรงไหนเลย
อย่างถ้าเราทรงหลวงปู่ทรง จักรพรรดิเวลาเราไปไหนมาไหนเทวดาเขาจะเกรงใจเราเงี้ย
เกรงใจเนี่ยเขาจะไหว้ฮะ เขาไม่ได้ไหว้เรานะ เขาไหว้หลวงปู่ <laughs> เพราะหลวงพ่ออยู่กับเราเมื่อก่อนเนี่ยเคยนะลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ย
ครับ
เวลาเขาไปไหนโอ้เท่นึกว่าเป็นของเขาอ่ะ เทวดาเรียงแถวเลยรอแต่ว่า คิดไปคิดมาคิดมาคิดไปเอ้าไม่ใช่กูนี่หว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อมาด้วยไงเพราะเขานึกถึงท่านตลอดนะ นี่เวลาเขาเห็นเอ้าเฮ้ยเท่นี่ว่าพอเขาเห็นแล้วเขาไม่เห็นหลวงพ่อไง ประมาณนี้แหละหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็อยู่แล้ว ไม่มีท่านเขาจะมาเลย ไม่มาเราลำพังเราเนาะ มีบุญสักเท่าไหร่ทิ้งไว้ในโลกสักเท่าไหร่ เผลอๆกินหมดแล้วล่ะ เหลือที่ที่จะต้องทำใหม่ในชาตินี้แหละ แต่มันต้องรอไปชาติหน้าโน่นอีกแหละ เออ เพราะกินหมดแล้วไง เห็นไหมพวกที่กินหมดแล้วเดิน คุยขยะตามท้องถนนเห็นไหม
ครับ
เดินไปเดินมาคือบุญหมดฮะ ไม่เหลือเลย คิดอะไรไม่ได้ด้วย จะมาอยู่วัดก็ไม่ได้นะที่จริงมาอยู่วัดนี่เขาก็เลี้ยงอยู่แล้วแต่ทำไมคิดไม่ออกอ่ะ เออทำไมต้องไปทุกข์ทรมานเดิน เดินทุกที่ เห็นอยู่ใช่ไหม ทั่วไป เออมันคิดอะไรไม่ออกนะแต่เขาก็ยังกินอยู่มันก็คุยเขี่ยกินตามขยะหรือขอคนที่เขาเขาเขา
ครับ
เขามีความเมตตาเดินมาเขาก็ให้กินอยู่
อ่า มีญาติธรรมสงสัยเรื่องอ่าพระจักรพรรดิกิมบอดเซี่ยงครับหลวงตา
มันก็จักรพรรดินี่แหละ แต่มันคำว่ากินบัวเสี่ยงมันคือคนทางเหนือ
ครับ
คือกินไม่หมดทักทีอ่ะ
อ๋อ
กินยังไงก็ไม่หมด
ครับ
ประมาณนั้นน่ะ เหมือนขนมเบื้องสมัยพุทธกาลนั่นน่ะ กินยังไงก็ออกมาเรื่อยอย่างนั้นน่ะ เหมือนของน้องพุทธเจ้าน่ะ
อืม
เอา เอาเอา เอาขนมไม่มีให้เขากินหน่อย เขาก็เอา ถ้วยแล้วก็เอาครอบไว้ มันไม่มีอะไรแต่พอไปเปิดมันมีอ่ะ
ครับ อ๋อ
ประมาณนั้นมันบุญไง คำว่ากินบัวเสี่ยงคือจักรพรรดิกินบัวเสี่ยง
ครับ เขาเห็นหลวงตาสร้างรูปลักษณ์นี้เยอะนี้บ่อยไงครับ
เนี่ยเยอะเนี่ย องค์ไม่กี่ตังค์หรอกเนี่ย มันเป็นเงินนะตุ๊
โอ้ เงินบ่อเสี่ยงนะครับ
มีเงินบ่เสี่ยงไง พระ พระกินบ่เสี่ยงเงินน่ะ
ครับ
เออ แล้วกินบ่เสี่ยงทองอ่ะ
โอ้โห
ความหมายมันก็รู้อยู่แล้ว เอาไม่ดี
พวกนี้มันเป็นพลังงานหรือเป็นคลื่นที่เกี่ยวข้องในแต่ละองค์แต่ละองค์
มันเป็นคลื่นบารมีของ จักรพรรดิ
ครับ
ในอดีตปัจจุบันและอนาคตมันเป็นสายใย มันอยู่ที่คนเอาไปใช้ฮะ
อืม ครับ
ของทุกอย่างนะอยู่ในคอมันอยู่คนเอาไปใช้ ใช้ไม่เป็นมันก็ห้อยอยู่ในคอนั่นแหละ ห้อยอยู่อย่างนั้นแหละไม่นึกถึงท่าน ท่านก็สว่างอยู่อย่างนั้นนะ
ครับ
เวลาเรากำเรานึกมันก็สว่างเรากับท่านเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม แล้วอย่างเวลาที่โอนสตังค์ให้หลวงตานะครับ ตอนกดโอนเราต้องอธิษฐานอะไรเลยไหมครับ
เอาที่สาร โครงการหลวงตามีเท่าไหร่มีส่วนในโครงการนั้นน่ะ
อืม อธิษฐานกับโทรศัพท์ที่เรากดเนี่ยนะครับ
ถูก
ครับ
เขามีส่วนในโครงการที่หลวงตาทำตลอดไปด้วยนะไม่ใช่ชาติเดียวนะ
ครับ ตลอดทุกภพชาติ
ถูก
จนกว่าหลวงตาจะสำเร็จ
ถูก
ครับ
อ้าวมันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไงเราทำคนเดียวไม่ได้เนี่ย
ครับ
ตุ๊กเกิดคนเดียวได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่มีพวกหาเกิดยากแล้วเนี่ย <laughs> จะเกิดก็ยากแล้วไม่มีพวกต้องไปตามสายใยแห่งกรรม
ถ้ามีพวกเราสามารถเลือกได้นะ
ถูก
ครับ
เขาเรียกว่า ไปตามใจไงไม่จะไปตามกรรมเนี่ยเรามาฝึกตาม ตามใจได้เนี่ย เมื่อก่อนเราไปตามกรรม เกิดมากูอยากทำกรรมดีก็ทำได้ดีก็ทำคือไปตามกรรม เวลาตายก็ไปตามกรรม <laughs> อารมณ์สุดท้ายนั่นแหละ ทีนี้เรามาฝึกเนี่ยมาฝึกไปตามใจอยากเกิดก็ได้ไม่อยากเกิดก็ได้เกิดเลยก็ได้ ไม่เข้าท้องก็ได้เกิดกับคนตายก็ได้นี่ฝึกจริงๆจังๆได้หมดอ่ะ เพราะทุกคนฝึกได้เพราะทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นมนุษย์เหมือนเราเนี่ย ก่อนที่ท่านจะรู้ท่านก็อย่างเงี้ย คือไม่รู้มาก่อนนะ ถ้าไม่รู้มาก่อน ปัจจุบันก็ไม่ฝึก อนาคตมันจะรู้ไหมเอา ช่างก็ไม่รู้เพราะไม่ฝึก ก็พยายามฝึกหน่อยไหนๆก็มาแล้วล่ะ อย่าไปสนใจอะไร ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเองหรอกเชื่อเหอะ
ครับ
จริงไหม เรารักเรารักตัวเราเองได้เราก็สามารถรักมนุษย์สัตว์วิญญาณได้ ตัวเองยังไม่รักเราจะไปรักใคร
รักตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ
ใช่
อืม
เออ รักตัวเองก็อย่าไปคบในสิ่งที่ไม่ดีนี่
ครับ
เออสิ่งไม่ดีก็อย่าไป อย่าไปคบดิ
อืม
ห่างจากมันดิ
ครับ
อืม ก็ค่อยๆทำไปไหนๆก็มาแล้วล่ะ จะไปกลับไปคืนอย่างเก่ามันก็โอ้โหลำบากละบางคนอายุจะ ครึ่งละ จะตายไม่ตายแหล่อยู่แล้ว ยังขี้เกียจอยู่เลยเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
เพราะเมื่อไหร่ที่เราเริ่มรักตัวเองแล้วคลื่นของความเมตตามันก็เกิดขึ้นที่เรา
ถูกฮะถูกเลยฮะ
ครับ
ความรักในสากลโลกเนี่ยมาที่เราหมด พอเรารักตัวเองมันเป็นคลื่นเดียวกันไง
อืม
นึกไม่ออกอะคลื่นเดียวกันมันต้องมาด้วยกันเออ
ครับ
ถ้าคลื่นเดียวกัน <laughs> มาด้วยกันคลื่นต่างกันเนี่ยมันไม่เข้า
อืมคนที่เหมือนกันก็เลยไปหากัน
ถูก
ครับ
ตัวอยากรู้เรื่องอะไร อยู่จังหวัดไหนเวลาตู้ไปนะ ตู้ไปถามพวกสามล้อพวกรถในพวกเนี้ยมันรู้หมดละ ตรงไหน
<laughs>
ในจังหวัดนี้มีอะไร
ครับ
มันจะรู้ว่าคลื่นตรงนี้เป็นยังไงฮะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ทีนี้ไม่ต้อง อยู่อยู่ในโทรศัพท์ก็รู้แล้ว
อืม
เมื่อก่อนต้องถามนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง มันถึงติดวัตถุกับมนุษย์ อยู่ในติดวัตถุ ติดจนลืมอ่ะ
ติดจนลืมครับ
ทั้งวันทั้งคืนนะ ไม่ได้อยู่
อ๋อ อย่างเขาบอกเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่เพื่อนฝูงเยอะมีสังคมมากไงครับหลวงตาแต่พอเริ่มมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนี่ยสังคมหรือเพื่อนฝูงก็มันค่อยๆหายหรือมันหายไปเรื่อยๆเองเนี่ยครับ
ถูก มันหายไปเองแต่มันเพิ่มด้วยวิญญาณ
คนหาย
คนหายแต่วิญญาณเพิ่ม
อ๋อ
จริง ไม่เชื่อก็เราฝึกจริงๆอะ
ครับ
อยากจะสัมผัสวิญญาณเนี่ยโคตรง่ายเลยแต่อย่ากลัวกันแล้วกัน เวลาไปไหนดึกดึกดึกดื่นดื่นก็สวดมนต์ไป สักพักก็รู้สึกแล้วล่ะ ยิ่งดึกยิ่งสัมผัสได้ดี <laughs> เพราะมันเงียบไงโจ
ครับ
<laughs> มันเงียบจิตมันเงียบจิตมันวังเวงนะสัมผัสเอ๊ะใครเดินข้างหลังกลัวกลัวแล้วขนลุกแล้วเริ่มจะวิ่งแล้วล่ะอย่าไปวิ่งนะฮะ <laughs> แสดงว่าพวกเขาดูแลรักษาเราโธ่เราไม่ได้จ้างอะไรเขาเลย สวดมนต์อย่างเดียวเขาก็สวดกับเราแล้ว
ครับ
เขาไปไหนเราไปไหนเขาก็ไปกับเราแล้ว
อืม
ถึงเขาไม่ไปนะ เขาก็สวดกับเราหรอถ้าเราสวดเพราะเขาวิญญาณเข้าใจไหมวิญญาณ เหมือนเรานั่งนี่เรานึกถึงไหนก็ถึงนั่นนะ แต่เราไปไม่ได้นี่ ถ้าจะไปต้องเดินไปนั่งรถไปนั่นคือวิญญาณ <laughs> แต่เรามันมีทั้งวิญญาณมีทั้งรูปไง มีทั้งรูปมีทั้งนามไง
ครับ
แต่ถ้าเราฝึก จิตเหนือธาตุเนี่ย นึกมันไปทางธาตุ
คือนึกคนเห็นเราเลย
ไปทั้งธาตุเลย
ไปทั้งตัวเลยเนี่ยครับ
ใหม่ๆก็เห็นนานๆเข้าเนี่ยไปทั้งธาตุหายไปเลย
โอ้
อันนี้บังไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าทิพยอำนาจ
ครับ
มันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย มันคนเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันอยู่ตรงกลาง มันไปได้ทุกภูมิไง ฝึกเนี่ย ยกเว้นข้างล่างเขาไม่ให้ไป
อืม
จะไปฉันข้าวอยู่ดาวดึงยังได้เลยไปพรหมยังได้เลย
ครับ
เนี่ยหลวงตาเชื่อนะ จริงๆเนี่ย มนุษย์เนี่ยไปได้ทุกภูมิเนี่ยตอนเป็นมนุษย์เนี่ยแต่เวลาตายแล้วเนี่ย ต้องขึ้นพรหม สุดๆนู่นอ่ะ พรหมอ่ะ ถึงจะไปลงมาได้ทุกภูมิ
ครับ
เพราะชั้นพรหมเป็นชั้นที่ละเอียดเนี่ยอย่างที่เราฝึกทุกวันเนี่ย วันไหนอารมณ์เบาเป็นพรหมนะฮะ เบาเพลินเลยนะ อารมณ์จะเบาสบายนะ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ตื่นเต้นนะ ได้ยินเสียงปึ้งก็ยังไม่ตื่นเต้นเลย นี่นะ คือคือรู้ได้เลยว่า เบาแล้ว ไม่ใช่ตึ้งกูก็สะดุ้งเนี่ยไม่ใช่ละ <laughs> ใช่ไหมตู้